นี่ นี่แหละ นี่แหละ จอด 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 โอ้ย ไอ้หนูไงลูก ฮะ มันยังไง
เฮ็ดดี เฮ็ดดี เฮ็ดดีจังสั่ง ข่อยบ่มีแนว ข่อยบ่มีแนวสิเว้าดอก เดี๋ยว ไปหัว ไป ข่อยบ่มีแนวเว้า เดี๋ยว
นี่ไงครับ
200 ครับ
200
ครับ
ผมบ่ได้สั่งนะครับ
เอ้า เปลี่ยนแล้วไหมครับ
ผมมาเยี่ยวครับ
อามเอ้ย โอ้ แบบนี้ก็มี
ฟังแล้วมึงฟัง
ข่อยมาเยี่ยวข่อยก็เสีย 200
เยี่ยวก็ต้องเสีย 200
อ๋อ มาจอดผิดหม่องเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย เอา อุดหนุนกันไป 200 เห็นปะ
200
เออ มีเงินบ่สัว
บ่แล้ว
เซ็นไปเลยวะ
เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ก่อน
อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ
อ๋อ สแกน สแกน
เอา ธนาคารหยัง
ตัดต่อเอาเด้อ
ไป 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 บ่ได้สั่งเนาะ เดี๋ยวยังบ่ได้สั่งอยู่ มาจอดเยี่ยวซื่อแหม โอ้ย รักไก่อยู่ข้างในนี่ พอละ